สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เรียนคณิตศาสตร์กับครูอังวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสรุปเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มให้นักเรียนนะคะ จะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะ หัวข้อ 1.1 นะคะ เลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็ม ก่อนอื่นเลยครูอยากให้นักเรียนมารู้จักคำว่าเลขยกกำลังกันก่อน จากที่เราเรียนไปนะคะ เลขยกกำลังนะคะ นิยามของมันก็คือ นิยามนะ นิยามของเลขยกกำลังเขาบอกว่า a ยกกำลัง n เท่ากับ a คูณกันทั้งหมด n ตัวนะคะ ยกตัวอย่างเช่น 2 ยกกำลัง 3 ก็คือ 2 คูณกันทั้งหมด 3 ตัว 0.5 ทั้งหมดยกกำลัง 2 ก็คือ 0.5 คูณกันทั้งหมด 2 ตัว 1 ส่วน 2 ทั้งหมดยกกำลัง 4 ก็คือ 1 ส่วน 2 คูณกันทั้งหมด 4 ตัวนั่นเอง ต่อมามาดูส่วนประกอบของเลขยกกำลังนะคะ เราจะเรียก A ว่าฐาน เรียก A ว่าฐาน และเรียก n ว่าเลขชี้กำลัง เพราะฉะนั้นจากตัวอย่างนี้นะคะ เราก็จะเรียก 2 ว่าฐาน และเรียก 3 ว่าเลขชี้กำลัง ตัวอย่างต่อมา เรียก 0.5 ว่าฐาน เรียก 2 ว่าเลขชี้กำลัง อีกตัวอย่างหนึ่งเรียก 1 ส่วน 2 ว่าเป็นฐาน และเรียก 4 ว่าเป็นเลขชี้กำลัง โอเคไหมคะ นักเรียนรู้จักส่วนประกอบของเลขยกกำลังแล้วว่าอะไรเป็นฐานอะไรเป็นเลขชี้กำลัง ต่อมาครูอยากให้นักเรียนมารู้จักคำว่าเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มนะคะ คำว่าเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็ม แสดงว่าเลขชี้กำลังเนี่ยสามารถเป็นได้ทั้งจำนวนเต็มบวก สามารถเป็นได้ทั้ง 0 และก็จำนวนเต็ม ลบนะคะ ในกรณีที่เลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ ก็จะเข้าสู่บทนิยามของเลขยกกำลังที่เขาบอกว่า a ยกกำลัง n เท่ากับ a คูณกัน n ตัวนะคะ ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเลขชี้กำลังเป็น0หรือจำนวนเต็มลบ อันนี้จะใช้ บทนิยาม a ยกกำลัง n เท่ากับ a คูณกัน n ตัวไม่ได้นะคะ ทั้งสองแบบนี้ จะมีบทนิยามของเขาเองนะคะ มาดูอันแรกเลย เลขชี้กำลังเป็น0นะคะ ครูขอใช้สีเขียว เลขชี้กำลังเป็น0มาดูบทนิยาม ของเขานะคะ เขาบอกว่าถ้า a ยกกำลัง0มีค่าเท่ากับ1หมายความว่าอะไรก็ตามยกกำลัง0ต้องเท่ากับ1นะคะ ยกตัวอย่างเช่น500ยกกำลัง0ก็เท่ากับ1ลบ 0.5 ทั้งหมดยกกำลัง0ก็เท่ากับ1 2ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง0ก็เท่ากับ1ลบ3ทั้งหมดยกกำลัง0ก็เท่ากับ1แต่ถ้าเป็นลบ3ยกกำลัง0แบบนี้จะเท่ากับลบ1ทำไมถึงเท่ากับลบ1อยากให้นักเรียนสังเกตความแตกต่างตรงนี้นะคะ ลบ3ทั้งหมดยกกำลัง0เนี่ยข้อนี้ จะเท่ากับ1เป็นไปตามบทนิยามอะไรยกกำลัง0เท่ากับ1แต่ ในข้อนี้ นักเรียนดูนะคะ3เนี่ยยกกำลัง0เฉยๆเครื่องหมายลบเนี่ยไม่ได้ยกกำลัง0ด้วยนะคะเพราะฉะนั้น3ยกกำลัง0ตอบ1ถูกต้องแล้วเป็นไปตามบทนิยามส่วนเครื่องหมายลบทำไมติดลบเพราะว่า เครื่องหมายลบตัวเนี้ยเขาไม่ได้ยกกำลังศูนย์ด้วยเพราะฉะนั้นจึงติดเครื่องหมายลบอยู่นะคะก็ขอฝากให้นักเรียนสังเกตตรงนี้นิดนึงนะคะต่อมา เลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มลบนะคะเขาก็จะมีนิยามของเขานะคะมาดูนิยาม ของเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มลบนะคะ นิยามก็คือ a ยกกำลังลบ n มีค่าเท่ากับ1ส่วน a ยกกำลัง n หมายความว่าถ้าเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังติดลบนะคะเราจะต้องเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนจากนั้นเลขชี้กำลังก็จะกลายเป็นบวกเห็นไหมคะ ยกตัวอย่าง เช่น2ยกกำลังลบ3เลขชี้กำลังติดลบใช่ไหมคะต้องเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนจะได้1ส่วน2ยกกำลัง3นั่นเอง ตัวอย่างต่อมา ลบ 0.5 ทั้งหมดยกกำลังลบ 4 เลขชี้กำลังติดลบอีกแล้ว ต้องเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนจะได้ 1 ส่วนลบ 0.5 ทั้งหมดยกกำลัง 4 อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ลบ 5 ทั้งหมดยกกำลังลบ 2 ในกรณีนี้เครื่องหมายลบตรงนี้ไม่ได้ยกกำลังด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะแยกเครื่องหมายออกมา ก็จะได้เป็นเท่ากับลบ 1 ส่วน 5 ทั้งหมดยกกำลัง 2 นั่นเอง โอเคไหมคะ ก็จะมีข้อแตกต่างตรงนี้นิดหนึ่งฝากนักเรียน สังเกตให้ดีนะคะ ต่อมา สรุปเรื่องเลขยกกำลังให้นักเรียนไปแล้วนะคะ คุณครูก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ให้นักเรียนทำไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ มาดูกันเลย ข้อ 1 เขาบอกว่าจงเขียนเลขยกกำลังในแต่ละข้อต่อไปนี้ ให้อยู่ในรูปจำนวนเต็มหรือเศษส่วนนะคะ ให้เขียนเลขยกกำลังให้อยู่ในรูปจำนวนเต็มหรือเศษส่วน มาเริ่มกันเลย ข้อ 1 5 ยกกำลัง 3 นะคะ ตามบทนิยามเขาบอกว่า a ยกกำลัง n เท่ากับ a คูณกัน n ตัว 5 ยกกำลัง 3 ก็คือ 5 คูณกันทั้งหมด 3 ตัว 5 คูณกัน 3 ตัวตอบ 125 ง่ายไหมคะ ต่อมาข้อที่ 2 ลบ 3 ทั้งหมดยกกำลัง 4 ลบ 3 ทั้งหมดยกกำลัง 4 นักเรียนอย่าลืมว่าเครื่องหมายลบตรงนี้ไม่ได้ยกกำลังไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องแยกเครื่องหมายออกมา ก็จะได้ลบ 3 คูณกัน 4 ครั้งนะคะ ตอบลบ 3 3 เป็น 9 9 3 27 27 คูณ 3 เป็น 81 ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ต่อมาข้อที่ 3 ลบ 3 ทั้งหมดยกกำลัง 0 ตามบทนิยามนะคะ เลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็น 0 เขาบอกว่า a ยกกำลัง 0 มีค่าเท่ากับ 1 หมายความว่าอะไรก็ตามยกกำลัง 0 ให้ตอบ 1 นั่นเองนะคะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ต่อมาข้อที่ 4 ลบ 5 ยกกำลังลบ 2 ตรงนี้นักเรียนให้นักเรียนสังเกตเลขชี้กำลังเป็นยังไงคะ เป็นจำนวนเต็มลบ เพราะฉะนั้นเวลาเขียนเราต้องเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วน ก็จะได้1เดี๋ยวติดตรงนี้นิดนึง ให้นักเรียนดูเครื่องหมายลบตรงนี้ก่อน เครื่องหมายลบตรงนี้ไม่ได้ยกกำลังด้วย เพราะฉะนั้นเราอย่าลืมแยกเครื่องหมายลบออกมานะคะ ก็จะได้ลบ1ส่วน5ยกกำลัง2นั่นเอง ต่อมา1ส่วน5ยกกำลัง2 5ยกกำลัง2ก็คือ5คูณกัน2ครั้ง ตอบลบ1ส่วน25ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ต่อมาข้อ5ก็คล้ายๆกับ ข้อ4นะคะ ลบ7ทั้งลบ7ยกกำลังลบ2เลขชี้กำลังติดลบอีกแล้วนะคะ แต่ก็อย่าลืมว่าเครื่องหมายลบข้างหน้านี้ไม่ได้ยกกำลังด้วย เราจะต้องแยกเครื่องหมายลบออกมา จะได้เท่ากับ ลบ1ส่วน7ยกกำลัง2เท่ากับลบ1ส่วน7ยกกำลัง2ก็คือ7คูณกัน2ครั้งนะคะ ตอบลบ1ส่วน49ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ข้อต่อมาข้อ6นะคะ ลบ3ทั้งหมดยกกำลังลบ5ลบ3ทั้งหมดยกกำลังลบ5นักเรียนดูข้อ6ดีๆนะคะ เลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มลบ เหมือนกัน เหมือนกับข้อ4กับข้อ5เราจะต้องเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนนะคะ แต่ข้อ6นี้ต่างจากข้อ4กับข้อ5ยังไง ต่างตรงเครื่องหมายลบตรงนี้ค่ะ ลบ3เนี่ยยกกำลังลบ5แสดงว่าเครื่องหมายลบเนี่ย ยกกำลังด้วย เพราะฉะนั้นเวลาเขียนเราจะเขียนแบบนี้ ก็จะได้1ส่วนลบ3ทั้งหมดยกกำลัง5เราจะไม่แยกเครื่องหมายลบออกมาเหมือนข้อ4กับข้อ5เห็นไหมคะ ได้อะไร ได้เท่ากับ1ส่วนลบ3ยกกำลังลบ5คือลบ3คูณกันทั้งหมด5ครั้งนะคะ ได้เท่ากับ3 3เป็น9 9 3 27 27คูณ3เป็น81 81คูณ3ได้81คูณ3 243ตอบ1ส่วน ลบ243หรือจะเขียนสวยๆก็คือลบ1ส่วน243 ต่อมาข้อ 7 นะคะ1ส่วน4ทั้งหมดยกกำลังลบ4เลขชี้กำลังติดลบอีกแล้วเห็นไหมคะเราต้องเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนก็จะได้เท่ากับ1ส่วน1ส่วน4ทั้งหมดยกกำลัง4เลขชี้กำลังไม่ติดลบแล้วเห็นไหมคะแต่ข้อ 7 นี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามันเป็นเศษส่วนซ้อนเศษส่วนนะคะ วิธีการทำยังไง1ส่วน1ส่วน4ก็คือ1หารกับ1ส่วน4วิธีการให้นักเรียนเปลี่ยนหารเป็นคูณก็จะได้เท่ากับ1คูณกับแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนนะคะ จาก1ส่วน4ก็กลายเป็น4ส่วน1ทั้งหมดยกกำลัง4วิธีการนะคะคือเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วก็กลับเศษเป็นส่วนก็จะได้เท่ากับ1คูณ4ก็ได้4 4ส่วน1ก็คือ4ยกกำลัง4นั่นเอง4ยกกำลัง4ก็คือ4คูณกันทั้งหมด4ครั้งนะคะ4 4 16 16คูณ16ได้เท่าไหร่นักเรียนตั้งคูณเลย6 6 36ใส่6ทด3ตอบ256นะคะ นี่คิดสดๆให้นักเรียนดูเลยเนาะ ต่อมาข้อที่8นะคะ ลบ3ส่วน2ทั้งหมดยกกำลังลบ4เลขชี้กำลังเป็นยังไงคะติดลบอีกแล้วเราต้องเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนจะได้เท่ากับ1ส่วน ลบ3ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง4เลขชี้กำลังไม่ติดลบแล้ว ต่อมาจะได้1ส่วนลบ3ส่วน2ยกกำลัง4ก็คือลบ3ส่วน2คูณกันทั้งหมด4ครั้ง เดี๋ยวเอาใหม่นะคะข้อ8คุณครูลืมว่ามันเป็นเศษส่วนซ้อนเศษส่วนเนาะนักเรียนอย่าลืมนะบางทีเราลืมนะคะ ลบ3ส่วน2ทั้งหมดยกกำลังลบ4นะคะเลขชี้กำลังติดลบก็เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนทีนี้มันเป็นเศษส่วนซ้อนเศษส่วนเนาะก็คือ1ส่วน ลบ3ส่วน2อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการทำยังไง เปลี่ยนหารเป็นคูณค่ะนักเรียน แล้วก็กลับเศษเป็นส่วน จากลบ3ส่วน2ก็กลายเป็นลบ2ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง4เหมือนเดิม1คูณลบ2ก็จะได้ลบ2ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง4ก็จะได้ลบ2ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง4ลบ2ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง4ก็คือลบ2คูณกัน4ครั้งนะคะ หารกับลบ3คูณกัน4ครั้งเหมือนกัน ตอบได้เลยค่ะ ตอบเท่าไหร่ ลบ2คูณลบ2เป็นบวก4บวก4คูณลบ2เป็นลบ8ลบ8คูณลบ2เป็นบวก16ส่วนลบ3คูณลบ3เป็นบวก9บวก9คูณลบ3เป็นลบ27ลบ27บวกลบ27คูณลบ3เป็นบวก81ข้อนี้ตอบ16ส่วน81นะคะ วิธีการนักเรียนถ้านักเรียนไม่อยากสับสนนะในกรณีที่เนี่ยมันลบคูณกันหลายๆครั้งแบบนี้เราจะตอบเป็นบวกหรือเป็นลบนะคะให้นักเรียนสังเกตที่เลขชี้กำลังเลย เนี่ยถ้าเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่นะคะคำตอบก็จะเป็นบวกแต่ถ้าเลขชี้กำลังเป็นเลขคี่เราก็จะตอบ ติดลบนะคะ ถ้าเป็นเลขคู่ ตอบบวก แต่ถ้าเป็นเลขคี่ จะตอบติดลบนะคะ ดูข้อต่อมา นักเรียนดูข้อ9นะคะ 0.1 ทั้งหมดยกกำลังลบ3เลขชี้กำลังติดลบอีกแล้วเราต้องเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนนะคะจะได้เท่ากับ1ส่วน 0.1 ทั้งหมดยกกำลัง3 1ส่วน 0.1 ยกกำลัง3ก็คือ 0.1 คูณกันทั้งหมด3ครั้งนะคะนักเรียน ก็จะได้เท่ากับ1ส่วน 0.1 คูณ 0.1 คูณ 0.1 ให้ตอบทศนิยม3ตำแหน่งนะคะตอบเท่ากับ1ส่วน 001 นะคะ นักเรียนคงเคยเรียนมาแล้วนะคะ การคูณทศนิยมนะคะ ตอบเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง 1 ตำแหน่งคูณกับ 1 ตำแหน่งคูณกับ 1 ตำแหน่ง เอาจำนวนตำแหน่งทศนิยมมาบวกกันนะคะ ก็จะได้เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง ทีนี้ในการตอบนะคะ ตัวเศษตรงเนี้ย ตัวเศษคือ 1 เนี่ย มันเยอะกว่าตัวส่วนนะคะ เวลาหลักการตอบเศษส่วนทางคณิตศาสตร์เนี่ย เราจะไม่นิยมตอบตัวเศษมากกว่าตัวส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำยังไงก็ได้อะให้ตัวเศษไม่มากกว่าตัวส่วน อาจจะเปลี่ยนเป็นจำนวนคละหรืออะไรก็ตาม แต่ในวิธีนี้นะคะ ครูจะใช้ 1,000 มาคูณทั้งเศษและส่วน ทำไมถึงใช้ 1,000 มาคูณ เพราะว่า 0.001 เนี่ย คูณกับ 1,000 แล้วจะเป็นจำนวนเต็มนะคะ ครูต้องการให้ตัวส่วนตัวเนี้ยกลายเป็นจำนวนเต็ม ก็จะได้เท่ากับ 1 คูณ 1,000 ก็จะได้ 1,000 0.001 คูณ 1,000 ก็มีค่าเท่ากับ 1 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 1,000 ส่วน 1 นะคะ เวลาตอบเราจะไม่นิยมเขียนส่วน 1 เราก็จะตอบ 1,000 นั่นเอง ง่ายมากเลยนะคะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อ 10 นะคะ ลบ 2.5 ทั้งหมดยกกำลังลบ 4 เลขชี้กำลังติดลบนะคะ ต้องเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วน ก็จะได้เท่ากับ 1 ส่วนลบ 0.5 ทั้งหมด ขออภัย 1 ส่วนลบ 2.5 ทั้งหมดยกกำลัง 4 นะคะ ลบ 2.5 ทั้งหมดยกกำลัง 4 ก็คือลบ 2.5 คูณกันกี่ครั้งคะ 4 ครั้ง ลบ 2.5 คูณกัน 4 ครั้งก็จะได้เท่ากับ 1 ส่วน ครูจะเอา 25 คูณกันเลยนะคะ 25 คูณกัน 4 ครั้งเลย ก็จะได้ 25 คูณ 25 ก็จะได้ 625 625 คูณ 625 เลย แล้วครูค่อยตอบทศนิยม 4 ตำแหน่งนะคะ ทำไมถึงตอบ 4 ตำแหน่งเนี่ย ครูนับตำแหน่งเลย 1 ตำแหน่งบวก 1 ตำแหน่งบวก 1 ตำแหน่งบวก 1 ตำแหน่ง เป็น 4 ตำแหน่งนะคะ อันดับแรกมาคูณกันก่อน 5 5 25 ใส่ 5 ทด 2 5 2 เป็น 10 เป็น 12 ทด 1 5 6 30 31 ต่อมา 5 2 เป็น 10 ทด 1 2 2 เป็น 4 เป็น 5 6 2 12 สุดท้ายแล้ว 6 5 30 ทด 3 6 2 12 ทด 1 6 6 36 37 ต่อมาเอา 3 บรรทัดนี้มาบวกกันก็จะได้เท่ากับ 5 2 6 10 8 3 นะคะ นี่ก็จะเป็นคำตอบที่ครูได้ ครูก็จะตอบเป็นทศนิยม 4 ตำแหน่งนะคะ ก็จะได้ 1 2 3 4 คุณครูก็จะตอบ 38.0625 นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 1 ส่วน 38.0625 นั่นเอง อ่ะ คูณสดๆให้นักเรียนดูเลยนะคะ อ่ะ วันนี้คุณครูก็ขอฝากแบบฝึกหัดให้นักเรียนไปลองทำนะคะ เป็นแบบฝึกหัดที่คล้ายๆกับที่ครูเฉลยมานะคะ ฝากนักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดแล้วก็ถ่ายรูปส่งลงมาที่ถ่ายรูปส่งใน Google Classroom นะคะลองทบทวนดูค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิป